กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงนี้เช่นเคยนะฮะอาจารย์จะนำคำถามนะฮะจาก Facebook มาตอบให้กับท่านผู้ชมนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูรายการของเรานะฮะก่อนอื่นต้องก่อนก่อนอื่นนะต้องแจ้งก่อนว่ารายการของเรานะครับ มีช่องทางให้ติดตามชมทาง YouTube นะครับ โดยการพิมพ์ search คำว่าฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับ ในนั้นก็จะมีเป็นคลิปให้ดูเนี่ยเป็นมากกว่า สี่ร้อย กว่าคลิปเลยนะให้ได้ศึกษากันนะครับ แล้วถ้าเกิดดูแล้วเกิดข้อสงสัยนะฮะอย่างเช่น สองคำถามวันนี้นะครับ ก็สามารถฝากคำถามมาได้นะครับใน Facebook ของเรานะครับ โดยการพิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับ จากคุณยุพานะครับ ถามเข้ามาว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ รบกวนสอบถามหนะครับว่าหันหน้าเข้าบ้าน วัดองศาได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ องศาตามนี้ดีหรือเปล่าคะอาจารย์
คือในบทบาท หนึ่งร้อยหกสิบสี่ องศาเป็นทิศใต้ที่ราศีต้น
ครับ
หรือราศีที่หนึ่ง หลังจากมีการเดินดาวแล้วผลปรากฏว่าจะมีดาวเลขแปดคู่ดาวอยู่ทางหน้าบ้านนะฮะ
อืม
ในยุคที่แปดเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีดาวคู่แปดอยู่หน้าบ้านก็ถือว่า โชคลาภทรัพย์สินเนี่ยกำลังจะมาเยือนท่านจะบังเกิดแต่สิ่งที่ดีๆนะกับเรื่องความเป็นอยู่เพราะนั้นวันนี้เลยเฉลยว่าหลังบ้านหนึ่งร้อยหกสิบเท่าไหร่นะฮะ
ครับ ครับ หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่นะครับคือหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกลบสามองศาครึ่งก็ตอบว่าเป็นทิศทางที่ดีประจำยุคที่แปด
โอ้โห
นะครับคุณก็โชคดีเลย
ตบมือ ครับคุณยุพาฮะ
นะครับ
ต้องยินดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดวัดมาได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ จริงๆนะฮะ ก็ถือว่าคุณโชคดีนะครับ
ครับ
สำหรับประจำยุคที่แปดนะ ต้องขอบคุณสำหรับคำถามแรกนะจากคุณยุพานะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาต่อคำถามที่สองนะครับ จากคุณ คุณการดานะ คุณการดาถามมาว่าอาจารย์คะหลังบ้านดิฉันนะฮะ ทิศใต้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะตั้งปั๊มน้ำและแท้งน้ำตรงไหนดี และครัวสมควรจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกดีคะ
เขาบอกว่านะครับหลังบ้านหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถ้าจะตั้งปั๊มน้ำนะฮะให้ตั้งไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับ อื
อ่าตำแหน่งตรงนั้นเป็นปั๊มน้ำเป็นแท้งน้ำก็ดี
ม ครับ
นะเพราะบ้านคุณมีดาวเลขแปดหลังบ้านสองดวง
ครับ
ส่วนตำแหน่งเตาไฟควรที่จะตั้งไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่ดาวเลขสี่สาม
ครับ
นะสี่คือดาวธาตุไม้สามก็ดาวธาตุไม้ไม้ที่ดีและไม้ที่ดีกำลังขัดแย้งกันเอาไฟมาควบคุมเลยเพราะฉะนั้นตะวันออกเฉียงใต้เป็นธาตุไม้นะครับเนี่ยให้ตั้ง
ครับ ครับ ครับ
ตำแหน่งห้องครัวตรงนั้น ส่วนนะครับทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นนะครับแทงน้ำและก็เป็นปั๊มน้ำ
ครับ
ก็สามารถจะทำให้บ้านคุณเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะแบบสุดๆเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ ครับ คุณการดาก็ได้รับคำตอบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามนะท่านผู้ชมที่จะสอบถามเข้ามาก็สอบถามมาได้เรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ทางทีมงานจะนำมาให้อาจารย์ตอบนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ออกในรายการอาจารย์ก็จะตอบให้ใน Facebook นะครับ
ครับ
ยังไงคนไหนที่ถามกันเข้ามาก็อดใจรอสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากคำถามที่เข้ามาเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับ อย่างช่วงที่แล้วนะฮะอาจารย์ได้พูดถึง ของเสริมนะฮะสำหรับคนที่ชงก็คือปีฉลูนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าในการชงครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปคนเดียวนะครับก็จะพาเพื่อนๆเขาไปด้วยนะฮะแต่ว่าจะมีปีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไปสอบถามอาจารย์นะครับ
เขาบอกว่าพวกที่โดนนะครับ
ครับ
โดนลาบลาบลอยไปด้วย
หางเลขไปด้วย อ่า
นะโดนหางเลขไปด้วย
ครับ
ก็มีปีอะไรเขาบอกปีจอ
ฮะ ปีจอครับ
นะฮะปีจอก็ ร่วมชงไปด้วยโดนโดนลองลองลงมานะครับดังนั้นคนที่เกิดปีจอเนี่ยควรที่จะพกอะไร
ครับ อืม ครับ
นะครับพกม้าครับก็คือเป็นรูปนะฮะรูป สัตว์ตัวเล็กๆที่มีหน้าตาเหมือนม้าเนี่ยที่เขาใช้
อ๋อ ครับ
วัสดุทำ
ครับ
หรือคุณอาจจะตั้งม้าไว้ทางทิศใต้ก็ได้บ้านของคุณเพื่อความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงาน
ครับ อื
นะเพราะว่าม้าเสือม้าหมาไงครับม้าเนี่ยมันเป็นเพื่อนกับหมาหรือสุนัขนะฮะ
ม ครับ ครับ
ดังนั้นการพกม้าไว้เสือและม้าปีนี้เป็นเพื่อนกับใครม้ากับแพะเป็นหลักฮะ
อ๋อ
นะ ม้ากับแพะเป็นเพื่อน สมพงษ์กัน
ครับ
ดังนั้นเราพกคู่ของเขาเขาย่อมไม่กัดเรา
อุ่นใจกว่า
อ่าดังนั้นนะคนที่เกิดปีสุนัขหรือปีจอพกม้าไว้ก็จะไม่นะฮะไม่โดนหางเลขไปด้วย
ครับ ครับ
ส่วนปีนะครับเขาบอกปีมะโรงมะโรงก็ร่วมชงไปด้วย
อื
ดังนั้นคนที่เกิดปีมะโรงนะครับเราควรที่จะมีการพกอะไรเขาบอกว่าฮกลกซิ่วไงครับเทพเจ้าดาวสามดวง
ม โอ้โหพกไปยังไงครับอาจารย์องค์องค์เบอเริ่มเลย
นะ ไม่ก็คือนะครับเอาไว้นะฮะที่ บ้านก็ได้
อ๋อ
ทางทิศเหนือ นะเขาบอกว่าฮกลกซิ่วเนี่ยเป็นเทพเจ้าดาวสามดวงมันจะได้เสริมเกี่ยวเรื่องโชคลาภอำนาจวาสนาให้กับคนที่เกิดปีมะโรงไงครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่นะครับเป็นการแก้หรือเสริมดวงเราก็สามารถที่จะไว้ในตำแหน่งนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ทิศโต๊ะทำงานของเราทางทิศเหนือด้วยการใช้ฮกลกซิ่วสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรง
ครับ ครับ
ในการเสริมทรัพย์
ครับ
ส่วนอีกปีหนึ่งเขาบอกว่านะครับปีอะไรร่วมนะครับมะแม่โดนเบียดเบียนเพราะว่าคนที่เกิดปีมะแม่ปีแพะปีนี้ไปนั่งทับนะที่เดียวกับองค์ไท้สวยเอี๊ยะหรือเทพเจ้าแห่งดวงชะตา
อ๋อ ครับ
ดังนั้นเนี่ยปีแพะเลยโดนเบียดเบียนเบียดเบียนในเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ๆก็นะความเบียดเบียนก็มาเยือนนะครับด้วยอ่ะพักพวกขอยืมเงินหน่อยนะช่วยเซ็นเอกสารหน่อย
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นคนที่เกิดปีแพะเนี่ยควรจะพกอะไรพกสัตว์ที่มันตัวอ้วนๆก็คือนะครับหมูนะหมูเสริมทรัพย์เนี่ยอ่าเนี่ยในเมื่อเรามีนะครับมีหมูมาเป็นเพื่อนแล้วอย่างเช่นเข้ามาเถาะมาแม่กุลเห็นไหมครับคนที่เกิดปีมะแม่ควรที่จะมีการพกหมูนะครับเพื่อนะฮะเพื่อป้องกันการนะฮะ
หมู ครับ ครับ ครับ
ชงหรือร่วมชงไปด้วย
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับสี่ปีนักษัตรซึ่งมีฉลูเนี่ย โดนหนักมากที่สุด
ครับ
ที่ในตอนต้นผมบอกว่าต้องพกอะไร ผีเสีย
ครับ
นะครับแต่ถ้าบ้านหลังบ้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือควรที่จะตั้งกิเลน
อ่า
นะครับกิเลนป้องกันเคราะห์ร้ายได้ผีเสียก็ป้องกันเคราะห์ร้ายได้
ครับ ครับ
แต่กิเลนเนี่ยนะครับอิทธิฤทธิ์มันมากมาย
อืม
นะครับแต่ผีเสียเนี่ยทั้งป้องกันทั้งโชคลาภดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าต้องการพกนะครับสำหรับคนเกิดปีวัวแต่หลังบ้านไม่ได้ทิศวัว
ฮะ ฮะ
ก็เอาผีเสียนะครับพกติดตัวไว้หนึ่งคู่
ต้องปลุกเสกไหมอาจารย์
ผีเสียเนี่ยนะครับถ้ามีผ่านการปลุกเสกมาได้ก็จะดีเพราะว่าของพวกนี้นะถ้าไว้ในที่ต่ำแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอิทธิพลในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล
อ๋อ ครับ
เหมือนคนเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนเราแขวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็ต้องอ่า ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือต้องไม่เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ที่พื้นแล้วเรามั่นใจได้อย่างไรนะครับว่าของที่เราไปซื้อมาตามท้องตลาดเนี่ยบางทีเขาไว้กับพื้นแล้วข้ามไปข้ามมาแต่ถ้าไปนะครับไปบูชาจากวัดผมก็ว่าจะดีเพราะว่าเซนเซอร์เนี่ยจะมีการนะครับลงอักขระหรือเวทยันต์ต่างๆนะฮะ
ครับ อื ม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยของในการแก้มงคลเนี่ยถ้าไปเช่าจากวัดได้ก็จะเป็นการดีเพราะอะไรเพราะว่าคุณมีการบริจาคเงินถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวัดไทยหรือวัดจีนแต่บางทีไปซื้อละเลี่ยละลาดนะครับ
ฮะ
หรือเขามีการนะครับโฆษณาว่าโอ้ยของผมเนี่ยผ่านกรรมวิธีการปลุกเสกมาแล้วนะครับคุณลองให้เขาจับดูถ้าของนั้นปลุกเสกดูว่ามันจะขยับได้ไหมหรือว่ามันจะเหาะได้ไหม
ครับ
นะครับคนเรามีความคิดแต่ถ้าเราไปซื้อกับพระนะครับที่วัดหรือไปบูชาวัดวัตถุมงคลเนี่ย
ครับ
พระท่านถือศีลท่านไม่ทุศีลดังนั้นคนกินนะครับกินศีลย่อมดีกว่าคนที่ไม่กินศีลดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ดีต่างๆเนี่ยอยู่นะครับอยู่ที่การกระทำและแรงนึกคิดของคนเราเพราะฉะนั้นส่งเสริมชะตาชีวิตของคนเราด้วยพลังทิศทางที่ดีประจำยุคเท่านั้นสิครับ
ครับ ครับ
คุณจะได้ประสบความสำเร็จถนนชีวิตคุณจะได้เดินแบบราบรื่นไม่ต้องคูคูคาคาเหมือนถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะโชคดีตลอดไปนะครับ
อ่า ครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกนะฮะว่าการเดินทางของชีวิตของเราก็เหมือนกับรถยนต์นะ
ครับ
ขับไปในทิศทางไหนนะ ทิศทางเรียบก็ถือว่าเดินทางสะดวกปลอดภัย แต่ถ้าเกิดขรุขระล่ะครับ โอ้โห ย่ำแย่แน่นอนฮะ จะตรวจสอบได้อย่างไรนะฮะ ว่าเราจะเดินเส้นทางไหนดี ต้องลิขิตชะตาพยากรณ์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยอย่าไปประมาทนี่ก็เลยตรุษจีนมาแล้ว
ครับ
นะบางคนดวงก็เริ่มจะเปลี่ยน
อ่า
ชะตาชีวิตคนเราปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งแต่ฮวงจุ้ยเปลี่ยนทุกๆยี่สิบปีนะครับไม่ต้องไปวางมันทุกๆปีนะครับมันเล่นปาหีกันเลยเนี่ยนะฮะแต่ดวงชะตาชีวิตเนี่ยเราต้องเช็คทุกๆปีเพื่อความไม่ประมาทว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยเราจะได้ขึ้นกี่ขั้นนะครับเงินเดือนจะขึ้นไหมหรือว่าอยู่ๆปุ๊บอาจจะโดนซองขาว
ครับ ครับ อืม
โทรไปสิครับปรึกษากับท่านนะครับอาจารย์นิชาพัฒน์โรจน์รัตนทรัพย์ที่หมายเลข
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หก นะครับเขาบอกแม่นยำทุกคำทำนายต้องลิขิตชะตาพยากรณ์ครับ
ครับเรียกได้ว่านะฮะวันนี้ทางรายการก็ดำเนินมาถึงนะครับเวลาที่จะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะฮะสามารถที่ติดตามชมรายการของเราได้นะทุกสัปดาห์นะครับกับรายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับขอย้ำว่าสามารถพิมพ์ search ใน YouTube นะฮะหรือว่าใน Google ก็ได้ง่ายๆเลยนะฮะเป็นเดี๋ยวนี้ทุกคนรู้จักกันนะฮะพิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะฮะก็จะขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้กดกันเข้าไปดูนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์นะถ้าใช่กด love นะครับสำหรับวันนี้ครับผมนะฮะกุลธรมงคลประพฤตินะครับและท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติจะต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ได้ครับสัปดาห์หน้ากับรายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคสวัสดีต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ